สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อระบบ Apple carplay บ้างนะคะว่าทำยังไงถึงจะเอาแผนที่ขึ้นบนหน้าจอ Isuzu ได้นะคะ ตอนนี้ปีใหม่อยู่ในรถรุ่น สอง ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า Grade Z นะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ ในส่วนวิธีการเชื่อมต่อระบบ Apple carplay นะคะตอนนี้นะคะปีใหม่จะเชื่อมต่อแบบกรณีแบบมีสายนะคะ ก็ เป็นสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือทั่วไปของเรานี่แหละนะคะอืมอันดับแรกนะคะก็เสียบสาย เสียบสายแบบนี้แล้วนะคะ อืม แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ แสงจะเยอะนิดนึงนะคะทุกคน อีกด้านหนึ่งก็เสียบเข้าตรงที่ ตูด โทรศัพท์ ระบบ Apple carplay นะคะขออนุญาตเสียบแป๊บหนึ่งนะ เออแบบนี้นะคะ เสียบปุ๊บนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าจอประมาณนี้นะ อืมในส่วนของหน้าจอตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็กดเข้าไปได้เลยที่ Apple carplay ค่ะ อืม ก็จะมาหน้าจอประมาณนี้นะคะ ก็สามารถฟังเพลงนะ ผ่านอ่าแอปพลิเคชันตัว YouTube ได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้ปีใหม่ก็เลือกฟังเพลงนะ YouTube อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฟังเพลง เอ บี ซี อะไรก็เลือกไปได้เลยนะคะ หรือว่าเลือกรายการที่ขึ้นมาบนหน้าจอตรงนี้ก็ได้ ทักครับ เร่งเสียงนิดนึง ประมาณนี้นะคะอ่า และถ้าต้องการนะคะอ่า เอาแผนที่ขึ้นหน้าจอก็กดที่ จี พี เอส นะคะ แล้วก็ทำการตั้งค่าจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ อีกทีหนึ่งนะคะ ไปหา จี พี เอส ก่อน จี พี เอส ของเราอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ไง อืม มาแล้วนะคะ สมมติต้องการตั้งค่า ไปที่ อีซูซุสำนักงานใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ตั้งค่าไปเลยนะคะ ตกลง เริ่มต้น เริ่มต้น ประมาณนี้นะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สองศูนย์
คือเราต้องกดให้เริ่มต้นการเดินทางด้วยนะคะ เพื่อที่มันจะได้บอก จะมีเสียงประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่กดเริ่มต้นเดินทางมันก็จะไม่มีเสียงนะคะหลักเกณฑ์ง่ายๆก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการเชื่อมต่อระบบ Apple carplay นั่นเองนะคะ นี่เป็นแบบมีสายนะคะ อืมเดี๋ยวไปต่อกันที่ระบบไร้สายอีกทีนึงค่ะ